ตัวเองหรืออุปถัมภ์ผู้อื่นเพราะนั้นมันต้องแปลกใจหรอกวิชานี้คือว่าเราต้องอุปถัมภ์ตัวเองและอุปถัมภ์ผู้อื่นด้วยนอกไหม
อืม
เพราะ ปีชวดฉลูขานเถาะอะไรก็แล้วแต่ อย่างอาจารย์ปีมะโรงอาจารย์ก็ชวดฉลูขานเถาะมะโรงแล้วก็เอา5ไว้ตรงนี้ก็แปลว่าปีอาจารย์เนี่ยจะต้องเป็นผู้อุปถัมภ์ตัวเองแล้วจะเป็นผู้อุปถัมภ์ผู้อื่นยกง่ายๆอุปถัมภ์ผู้อื่นคืออุปถัมภ์ครอบครัวคืออุปถัมภ์พ่ออุปถัมภ์แม่กตัญญูกตเวทิตากับท่านแล้วก็เลี้ยงดูลูกเต้าอันนี้เขาเรียกอุปถัมภ์ลูกเต้าเรา เพราะนั้นอย่าแปลกใจเลยว่าทำไมเราจะต้องช่วยตัวเองไม่แปลกใจเพราะนั้นเข้าหลักศาสนาพุทธที่ว่า <coughs> อัตตหิอัตโนนาโถใช่ไหม เธอก็เดินยามไปเธอเกิดวันศุกร์
สุด
ยกตัวอย่างดูนี้วันศุกร์ ศุกะถ้ากลางคืนเธอต้องเดินกลางคืนสิ ศุกร์แล้วอะไรพุทธะไม่ได้เธอต้องเดินกลางคืน
อ๋อต้องเดินกลางคืน
ถ้าเกิดกลางคืนเดินกลางคืนเกิดกลางวันเดินกลางวัน
โอเคนั้นเดี๋ยวผมเดินใหม่ให้กันผมท่องยาม
เดินแป๊บเดียวเดินแป๊บเดียว
ผมท่องยามกลางคืนไม่ได้แป๊บนึง
ห้องยามคืนไม่ได้เธอก็กลางโพยไม่มีใครจำได้หรออาจารย์ไม่จำเลย ใครไปจำตี
ใช่
1:30ถึงตี 3เธอก็เอา5มาตั้งนี่ มาเธอตั้งได้5
เอ้ยไอ้นี่มันเดือนกัน
อันเดือน5วางไว้ก่อนอันนี้วางไว้นี่
นี่ตนุรักษ์อยู่นี่ต้อง
ทีนี้วางไว้นี่เอาใหม่เอาแผนผังใบใหม่มา
พังไปไหม
อันนี้ดูเฉพาะวันเกิดนะ
อืม
ดูเฉพาะวันเกิดก่อน ดูเฉพาะวันเกิดก่อนนะ ถูกไหมเข้าใจยัง
เข้าใจเข้าใจ
ที่เวลาเราเรียนกันอะวันอะ วันเกิดหรือวันถามอะ ใช้เวลานี้ตั้ง
ใช่ไหมอืม
ถ้าถามกลางคืน ถ้าถามกลางคืนก็ยามกลางคืน
ยามคืน
เช่นตี 2ก็ถามเธอก็ตั้งตังวันเช่นวันหมายว่าวันนี้วันอะไรอาทิตย์
ข้ามยามคืนอืม
ตี 1อาจารย์ก็ตั้งอาทิตย์ตี 1
อืม
เข้าใจยัง
เข้าใจ
แต่ปีเหมือนเดิม เดือนเหมือนเดิม
อืม
นี้พอเธอได้5มาแล้วจำได้ไหมที่เราเรียนกันอะกไอมหาบทยำอะเธอก็5 ลงมาตั้ง
ทำได้
โอเคยัง
อืม
5ลงมาตั้งเห็นไหม5กลางคืนสิเดิน5กลางคืน
ห้า
5กลางคืนด้วย
ห้ากลางคืนเดี๋ยวยามคืนไม่ใช่
เพื่อเธอจะหาไอ้ตี 2เธออยู่ไหนไง
ตีสองอยู่ไหน
เนาะทีนี้มันก็อยู่ที่เธอจะตั้งยังไงอ่ะอันสมมติอันนี้ไปก่อนวิชานี้ไปก่อน
เออเอาวิชานี้ไปก่อน
ก็สรุปเกิดวันศุกร์
วันศุกร์
ดาวคือ5 ศุกร์กับ5ไม่เสีย
ใช่ ไม่เสีย
เป็นมนตรีถูกไหมเราก็ตั้งทักษะไว้
อืม นี่ทักษะอย่างนี้
เป็น บริวาร6อยู่นี่8อยู่นี่ผิดแล้วเนี่ย6 8โอเค เกิดวันศุกร์ นับจากพฤหัสไปหาศุกร์เป็น อะไรบริวารอายุเดช
เออ
นับจากศุกร์มาหาพฤหัสเป็นมนตรีเพราะนั้นไม่เสีย
มนตรี ไม่เสีย
เวลาเกิดไม่เสียเรามาดูตรงนี้5 5ก็ไม่เสียถูกไหมเป็นตัวเอง
อืม
ไม่ใช่สิตรงเนี้ย5ก็ไม่เสียเป็นตัวเอง พอเป็นตัวเองเสร็จแล้วเรามาดู3 3เป็นอะไรกับเรา เกิดวัน
วายุเดชสีสามเป็นสี
ศุกร์ สีเธอเอาสีเธอเอา6ใช่ไหมเป็นสีก็ไม่เสียเห็นไหม
หก อืม
ตรงนี้ก็ไม่เสียกับวันเกิด ต่อไปเสาเสาเสียไหมเกิดวันศุกร์เสาก็เป็น
วา วายุเดชสีมูลอุตสาหะ
อุตสาหะอุตสาหะตรงเวลาเกิดนี่แหละเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วอันนี้คือตนุเกษตรถูกไหม
อืม ตนุ
7เนี่ย
ตนุเศษไหมเหรอ
นี่ไงตนุเศษอยู่นี่ไงอันนี้ตนุ รักอันนี้ตนุเศษ
เอ้ย แสดงว่าอันนี้เป็นตนุ
ตนุรัก
ตนุรักษ์ตนุเศษ
เขียนสิตนุรักคือ90นาที
อันนี้ตนุรักษ์
ตนุรัก90นาที
รัก
ตนุเศษคือ
รัก
11.15
ตนุตนุก็
ตนุเศษคือ 11.15
ตนุเศษ 11.15 นาที
ตนุเกษตรคือ 3.45 ไอ้ตรงที่มันบวก 3.45
ตนุ อ่าเศษคือ 3.45อ่ะได้ละ
เนี่ยแม่สั่งซื้อของก่อน นมวัวแดงใส่บาตร ขนมปี๊บกล่องเล็กๆใส่บาตร อันบอกไม่ซื้ออะไรโอเค อ่ะทีนี้เราก็มาดูว่า ให้มาดูดาวพอได้ดาวเรียบร้อยแล้วได้เวลาเรียบร้อยแล้วพอได้ดาวแล้วเรียบร้อยแล้วเวลาแล้วเราก็มาดูดาวว่า เราเกิดเวลาไหนเวลา5นี่เวลาของวันนี่เขาเรียกว่าวันตนุเศษ
อืม อนุรักษ์
ตนุรักษ์ก็คือ90นาที
90 นาที
พอเราได้เวลาเกิดปุ๊บเราก็ไปตั้งใหม่เป็นตนุเศษ
อนุเศษ
ก็คือ 11.15 เราก็พยายามหาให้ได้โดยการตั้งยามต้น
11.5
11.15 11.15 ไปจนถึงเวลาเราเกิดเราก็จะได้
อืม
11.15 แต่
อืม
11.15 นั้นมันยังไม่ใช่เวลาเกิดของเรา
อืม
ซึ่งเวลาเกิดของเราจริงๆเราจะต้องมาหา 11.15 ใหม่กลายเป็น 3.45 เราก็ต้องมาเอาดาวมาตั้งใหม่อีกรอบหนึ่งเอาได้3แล้วก็เอา3มาตั้งแล้วก็เดินยามกลางคืนเพราะเราเกิดวันกลางคืน
0.45 กลางคืน
พอเราได้เดียบแบบนี้แล้วเราก็มาสรุปว่าเราเกิดในช่วงของสุขขังชัยยังลาพังหรือเปล่า
อืม
ถ้าเราเกิดช่วงสุขขังลาพังพยังลาพังสุขขังชัยยังลาพังก็ถือว่าดีไม่เสีย แต่เราต้องดูด้วยว่าดาวที่เราได้นั่นน่ะมันเป็นกาลีของเราไหม
อืม
หรือมันเป็นอุตสาหะของเราไหมถ้าอุตสาหะเราก็เสริมดาวโดยการทำบุญทำกุศลตามดาวที่เราให้ไปแต่ถ้าทำเป็นกาลีเราก็ต้องทำบุญทำกุศลตามดาวที่เราให้ไปเช่นกัน
อืม
ในขณะเดียวกันถ้าเราเกิดในผังของ ทุกขัง มรณัง
นาง
พยัง
พยัง
ถือว่าเรือนไม่ดี เรือนไม่ดีเราก็ต้องทำบุญตามนั้นเช่นกัน
อืม
ก็เหมือนเดิมเราก็ต้องเอาดาวเหล่านี้เอาดาวที่เราได้เนี่ยเช่นพุธกาลีเนี่ยพุธอะไรไม่ใช่พุธกาลีสิพุธมูลละเป็นอะไรพยัง
อืม พยัง บุตรบุญละเป็นพยัง
พุธมูลละ เธอเกิดวันศุกร์พุธเป็นมูลละ ก็เป็นว่ามูลละทรัพย์สมบัติของเราจะรักษาไว้ไม่ค่อยได้เพราะมันเป็นอะไรมันป่วย
มันป่วย
คือเป็นพยังคือรักษาไว้ไม่ค่อยได้เธอก็ทำบุญเสริม ทำบุญแก้ถ้าดีทำบุญเสริม ถ้าเสียทำบุญแก้ต้องพูดคำนี้นะ
อืม
ดีทำบุญเสริมเสียทำบุญแก้โดยดาวพุธดาวพุธคือใครดาวพุธก็คือหนังสือสวดมนต์ก็ได้สื่อสารสิ่งพิมพ์ก็ได้ ปากกาดินสอกระดาษ A4 ตู้เตียงต่างโต๊ะโลงศพก็ได้เพราะโลงศพก็เป็นดาวพุธที่เป็นดาวสี่
แล้วสิ
ดาวสี่ที่เป็นโลงสี่เหลี่ยมแล้วก็เผาด้วยไฟที่โลงศพก็ได้
เป็นสี่เหลี่ยม อืม
หนังสือพิมพ์ก็ได้หรือทำทุนการศึกษาก็ได้ได้หมดนะ ทีนี้เราเริ่มรู้แล้วเวลาเราเกิดตรงเนี้ยพฤหัสเราเสีย พฤหัสที่เราได้ตอนแรกเนี่ยเห็นไหมมันเสียพฤหัสคืออะไร สมองปัญญาคิดอ่านพฤหัสมาจากไหนเธอก็ต้องไปนั่งท่องคำว่ายศศักดิ์อสถานไทยทิศรูปจริตไทยจันทร์จะกล้าแข็งไทยยันไทยคานเจรจาอ่อนหวานไทยพุทธปัญญาบริสุทธิ์ไทยพฤหัสเพราะฉะนั้นพฤหัสก็คือปัญญาปัญญาเราตกอะไร ตกอะไร
ตกทุกข์
ทุกข์เพราะนั้นเราเครียดเราคิดเยอะคิดเยอะอาจจะเป็นเพราะเรามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงประยุกต์ตำราเขียนตำราอะไรก็ได้แต่เป็นในทางที่ดีเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวคุณธรรมเพียงแค่ว่ามันอยู่ในเรือนเสียเฉยๆก็ทำบุญด้วยหนังสือทำทุนสวดมนต์อะไรก็ว่าไป
โอเค
เช่นกันตัวเองเห็นไหมดาวศุกร์เป็นอะไรมรณัง
ประมาณ
ตัวเองก็จะมีโรคประจำตัวเห็นไหมมรณัง มรจำประจำตัวประจำตัวอะไรอะ โรคน้ำ
ลูกนา
โรคฉี่โรคเลือดโรคเบาหวานก็ได้เพราะดาวศุกร์มันหวาน
หวาน
เป็นต้นให้ระวังด้วยมาบอกเขาหรือให้ระวังดาวพุธ โรคเกี่ยวกับพวกฟันฟันเสียก่อนวัยปากเสียก่อนวัย สมองเสียก่อนวัยหรือคิดมากอะไรก็พูดไปให้เอาดาวสี่ไปทำนายให้เอาดาวห้าไปทำนายให้ดาวศุกร์ไปทำนายว่าคืออะไร เพราะนั้นอันนี้ก็คือวันของเธอทั้งหมดที่เราหาที่เราเรียนกัน
ชื่อ
ใช่ไหมทีนี้เรามาดูเดือน 12เดือนเกิดเดือนอะไร เกิดเดือน 12เกิดเดือน12เหรอ
เดือน12 เดือน12
เกิดเดือน12ก็หาร 7ลบ5หา
ทับเปิด หัน
ลบ7เอา 12มาเลือกลบ7เหลือ5ก็ 5ตั้ง
-7 เหลือ ห้าตัง
เพราะนั้น5ตั้งก็อยู่ตรงนี้ไม่เสียไม่ต้องไปทำอะไร
อืม
เพราะเดือน12ก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลง
อืม
ถูกไหมไม่ต้องทำอะไรเพราะเราเกิดเดือนอะไร12 ลบ7
12 -7 เหลือ 5
เหลือ 5 5ก็อยู่ตรงนี้เพราะเดือนไม่ต้องขึ้นต้องลงอยู่แล้วนี่
อืม อืม ไม่เข้าใจทำไมเดือนไม่ต้องขึ้นต้องลงก็
เอาเธอจะขึ้นทำไมในเมื่อเดือนมันขึ้นทำไมเพราะเธอไม่เธอเกิดเดือนอะไรอ่ะ
อ๋อ เกิดเดือน12
12ลบ5เหลือ 7เอ้ยเหลือ 7เหลือ5 ก็จบตรงนี้เธอก็เกิดตรงนี้อยู่แล้วก็เป็นอุปถัมภ์อยู่แล้ว
เหลือ 7 เหลือ 5 ก็จบตรงนี้ อ๋ออุปทานัง
ทีนี้ปี12ลบอะไร ป
ปีวอก
ีอะไรปีวอกเท่าไหร่ชวดฉลูขาน ชวดฉลู
ปีโชฉลูขานเถาะมะลงมะเสงมะเมียมะแมวอก
มะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกเหลือ2ก็เหมือนเดิมไม่ต้องไปลบอะไร
ใช่เหลือสอง ต้องรู้ไหล
ถูกไหมพอไม่ต้องไปลบอะไรเสร็จแล้วมันไม่เหมือนเวลาเกิดนี่เธอต้องไปหาเดือนเกิดของเธอให้ได้อันนี้ไม่ต้องไปหาอะไร
อืม
พอไม่ต้องไปหาอะไรเสร็จ เราก็ได้
นั่นแสดงว่าเดือนเกิด เดือนเกิดกับปีเกิดผมไม่ต้องลบอะไรก็คือมันอยู่
ไม่ต้องลบอะไร แต่มันมีความหมายตรงที่นับอายุ
อ๋อ
นับอายุเธอก็นับสิเท่าไหร่ปี1ขวบ2 ขวบ 3ขวบ
หนึ่งขวบ อ๋อหนึ่งขวบสอง
อันนี้อะไรเดือน1ขวบ 2 ขวบ 3 ขวบ
หนึ่งขวบสองขวบสามขวบ
4ขวบ
สี่ขวบนะ หนึ่งขวบสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
1 2 3 4 5 6 7 8 8 5 40 8 6 48
แปด แปดห้าสี่สิบแปดสิบ
8 7
แปดเจ็ดห้าหก
เกิดอายุเท่าไหร่ 48 48
สี่สิบแปดต้องเป็นสี่แปด สี่แปด
48 49 50 51
สี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ด ห้าสอง
52เพราะนั้นชีวิตเราอยู่52
อายุ52
52โอเคยัง
อืม
พอเราได้52เสร็จปุ๊บเราก็ดูสิเราเป็นอะไรเป็นอะไร
เป็น
อะไรทุกขัง
ทุกขัง
ทุกขังปีนี้เราทุกนะ
อืม
ปีที่แล้วดีหน่อยไม่ทุกเท่าไหร่ถึงทุกข์ก็ดีเพราะไม่เป็นอะไร
เป็นทุกขังอืม
สุขขังหรืออะไรว่าไปในตรงเนี้ยเธอต้องจำตรงนี้ให้ได้ใช่ไหมล่ะ
อืม
เช่นเดิมเราก็มาดูใหม่เกิดวันศุกร์
อืม
อาทิตย์เสียไหมไม่เสีย
ความไม่เสีย
เกิดวันศุกร์ เกิดวันศุกร์จันทร์เสียไหมไม่เสีย
ไม่เสีย
โอเคยังเข้าใจหลักก็ยังเป็นต้น
อืมเข้าใจ
ทีนี้พอเราได้51ปุ๊บเธอไม่ต้องไปทำอะไรเธอก็ได้แค่นี้พอแล้วเรารู้ผังละอายุ52 เราอยู่นี่
อืม อืม
อยู่นี่เสร็จปุ๊บเราก็มาดูเดือน
อ่า
พอมาดูเดือนเสร็จ เธอก็ต้องตั้งใหม่
อืม
ตั้งใหม่ ตั้งทำไมตั้งหนึ่งสิตั้งหนึ่งใหม่
อ่า
ตั้งหนึ่งตรงนี้
ตั้งหนึ่งตั้ง แล้วเดินยามกลางวันกลางคืนเนี่ย
กลางวัน
กลางวันนะ สุริชะสุกะพุทธะจันเทาเสาลีคู ภุมมะสุริชะกลางวันท่องได้
โอเค
กลางคืนท่องไม่ได้
อาจารย์ก็ไม่จำหรอกเสร็จแล้วพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็รู้ละ51เราอยู่นี่ใช่ไหมไอ้ 52อยู่นี่ใช่ไหม
อืม ห้าสองอยู่นี่
52อยู่นี่ปุ๊บเราก็มาดู พอเรามาดูตรงนี้เสร็จปุ๊บอ๋อ1 1 1ไม่เสีย เกิดวันศุกร์1ไม่เสียดี แต่เสียตรงนี้พอมาอยู่นี่ไม่เสียแล้วเห็นไหม
อืม
เหมือนที่เราทำตรงนี้ ได้อะไรเรามาตั้งต่อ พอมาตั้งต่อนี่เราก็จะอยากรู้ละอยากรู้ว่าปีนี้เราดีไหมอ๋อเราต้องอุปถัมภ์ตัวเองเราอุปถัมภ์ผู้อื่นแต่เราจะเหนื่อยยากในการอุปถัมภ์ผู้อื่นด้วยตัวเองด้วยเพราะตรงนี้อย่าลืมเอาตรงนี้มาขิ้งด้วย ตรงนี้คือใคร มรณังเอ้ยทุกขัง
มรณ ทุกขัง
ทุกขังอันนี้มรณังทุกขัง ทุกระวังมันเป็นอาทิตย์อาทิตย์คือใครยศถาบรรดาศักดิ์ ไฟระวังไฟ ระวังใช้ไฟระวังร้อนระวังของร้อน
อืมอืม
นึกออกไหม อาทิตย์คืออะไรอ๋อยศถาบรรดาศักดิ์อาทิตย์คือใครผู้ชาย
อืม
อาทิตย์คือใครผู้ชายแก่ก็ได้หนุ่มก็ได้เพราะอาทิตย์ไม่บอกแก่ถ้าเสาร์จะบอกแก่
ไม่บอก อืม
ใช่ไหม แล้วปุ๊บเราก็ต้องอดทนอดกลั้นกับเขากับมันกับเขากับของเขาเวลาใช้ไฟก็ระวังจุดแก๊สจุดธูปจุดเทียนก็ระมัดระวังให้ดีทำบุญเสริมทำบุญเสริมซะเป็นต้น เห็นไหมทีนี้เรามาดูตรงนี้ เรามาได้พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บเสร็จแล้วปุ๊บตรงนี้เราได้รู้ละเราได้
อืม
5พอเราได้5เสร็จแล้วตรงนี้เราได้1 พอเราได้หนึ่งเสร็จแล้วเราอยากรู้เดือนหน้าเดือนหน้าอยู่ไหน เดือนหน้าเดือนหน้า
เดือนหน้า
เดือนหน้าอันนี้เดือนอะไร
อายุอยู่ไหนเดือนเกิดอยู่นั่นใช่ป่ะ
เธอเกิด ใช่เธอเกิดได้ตุลาพฤศจิกาธันวา
ตุลาพฤศจิกาธันวา เฮ้ย
มกรา
มกรานี่พฤศจิกา
เอาใหม่เอาใหม่
ตุลา
ตุลาพฤศจิกาด
กาพฤศีจิกา
พอยอเขียนไว้สิเดี๋ยวหลง
อย
ธันวาเหนื่อยหน่อยนะ
เอาอืม
ธันวาเหนื่อยหน่อยนะทำไมต้องเหนื่อย เหนื่อยอะไรทำไมเหนื่อยเราก็ดูสิเหนื่อยเหนื่อยทำไมเหนื่อยปากเหนื่อยเขียนเหนื่อยพูดเหนื่อยเดินทางเธอก็จำดาวสี่ไว้
อืม
แล้วสี่อยู่ไหนตรงนี้สี่อยู่ไหนสี่อยู่ไหนตรงแถวนี้สี่อยู่ไหน
อืมอืมเทาทาลีครูภุมมะสุชะ
จันเทาเสาลีคูภุมมะสุชะสุกะ
พุทธะ
ธาอยู่ไหน
นี่ไงสิอยู่นี่
อ๋อสี่อยู่นี่ระวังเห็นไหมระวังไหม
อืม
ระวังไหมระวังคำพูดคำจามันจะทำให้เรามรณังจะทำให้เราตายได้ยิ่งเวลาดูหมอดูแมวดูคนดูอะไรระวังข้อหาหมิ่นประมาทได้เพราะตรงนี้เราก็ทุกข์ถูกไหมตรงนี้เราก็มรณังถูกไหมเอาสองตัวมาชิ่งต่อ
อืม อืม แสดงว่ามันก็เอาสองแถวนี้มาชิ่งกันอีกที
ใช่สำหรับวันเดือนปี ซึ่งมันจะยากต่อไปบทต่อไปนี่พี่เจรชัยจะยากขึ้นเพราะคนจะแต่มันแม่นนะเธอระวังไหมทีนี้เธอเกิดวันศุกร์ดีพุธคือใครมูละ
เออ ละ
มูละเธอจะระวังเธอจะเสียหายด้วยมูละ มูละใช่ไหมจะเสียไปเพราะตัวนี้คือใครเธอต้องจำสิ ทุกขัง
ทุกขัง
ตัวนี้คืออะไรมรณัง
อืม
มันจะทุกข์แล้วมันจะหายไปเพราะนั้นลงทุนอะไรก็ดูแลดีๆ
อืม
ไม่ควรไปลงทุนอะไรทั้งสิ้น
อืม
นอกปะ
อืม
ธันวาแล้วอะไรพฤศจิกาธันวามกรามกราไอเขียนมกรา
โอเค
มกราดีเห็นไหม
คนละดี
กุมภา
กุม
กุมภานี่ป่ะ
ภา กุมภา
มีนา
มีนา
เมษา
เมษา
เช่นเดิม เมษาแล้วอะไรต่อ
เมษาก็มาตรงนี้พฤษภาพฤษภาก็ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
พฤษภา พฤษภาใช่ แล้วก็มิถุนา
มีนา
กรกฎา
กรกฎา
สิงหา
สิงหา
กันยา
กันยา
โอเคแล้วก็ตุลาก็จบ
ตุลา
นี่แหละ เพราะนั้นเดือนไม่ต้องดูเพราะว่าเดือนดูแค่ว่าเราอยู่เราดีไหม
อืม
เราเป็นอะไรเราเป็นอะไรกับทักษะเรา แต่ครูสอนสองช้อย ถ้าเราขี้เกียจมาตั้งตรงนี้
อืม
เนี่ยถ้าเราขี้เกียจมาตั้งตรงนี้ให้เรามาจับเดือนนี้เลย ครูสอนสองช้อย
อืม
ให้จับมาจับนี้เลย ห้า
ห้า
ถูกไหม
อืม
ห้าเลขห้าเป็นเลขอะไรแต่ครูบอกว่าอันนี้จะแม่นกว่าอันนี้เนี่ยที่พอเราได้ ห้าไปแล้วหนึ่งอยู่ไหนอะ ที่ได้อะไรตรงเนี้ยที่เรามาทำตรงนี้ใหม่ที่หนึ่งมาจากไหนเนี่ยปีเนี่ยมาจากไหนเนี่ยแม่นกว่า
หนึ่งมาจากปี
ปีไปหาเดือนอ่ะจะแม่นกว่าไม่ใช่เอาเดือนไปเป็นเดือนทีนี้ถ้าสมมติว่าเราขี้เกียจใช่ไหมขี้เกียจทำตรงนี้ใช่ไหมในกรณีมีขี้เกียจครูจะมีการบอกขี้เกียจด้วยนะขี้เกียจโดยการไม่ต้องหาตรงนี้ใหม่ไง
อืม
ไม่ต้องหาตรงนี้นึกออกไหมพูดอ่ะที่อาจารย์พูดนึกออกไหม
นึกออกไอเนี่ยที่จริงที่มันหาใหม่เพราะว่ามันจะต้องหาเดือนจร
ใช่
เดือนจรเพื่อการทำนายดวง
ทีนี้ ใช่ทีนี้ครูบอกว่าขี้เกียจเขียนใช่ไหมใส่นี่เลย
อืม อืม
ตุลาใส่เลย
อ๋อถ้าขี้เกียจ
ตุลาใส่เลย
ตุลาตุลาพฤศจิกา
ครูบอกสองช้อย
ธันวา มกรากุมภา
อ่า มีนา
มีนา
เมษา
เมษา
อ่ะถามว่า
พฤษภาอ่ะ
พอเราถามว่าเดือนที่เหนื่อยเราคือเดือนอะไรธันวา
มัน
อันนี้เหนื่อยไหมธันวาเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
ต่อไปกุมภา อันนี้อะไร
กุมภา
กุมภาเหมือนกันไหมแปลกไหม
เหมือนกัน เออ
<laughs> ใช่ไหมใช่กุมภาป่ะเนี่ย
ใช่กุมภากุมภา
อันนี้อะไรเมษาอันนี้ก็เมษาเหมือนกันไหมแปลกไหม
เมษาเมษา อืม
ในกรณีขี้เกียจ
จริงๆถ้าเพิ่มไปหน่อยทำอันนี้ง่ายกว่านะผมว่า
เออ ทำอันนี้มันก็มาจากอันนี้ไง
อืม
ใช่ไหม
เออ
เนี่ย ทีนี้ครูบอกว่าแล้วเดือนมึงจะตั้งไว้ทำไมเอ้าก็ตั้งให้รู้ไงว่าเราได้จาก5คือเดือน5ไง5มันอยู่ไหน5อยู่อุปถัมภ์ อย่างเงี้ย
อืม
ที่เรารับลบสรุปมันก็อุปถัมภ์ตลอดแหละอย่างอาจารย์เดือน4จะก็ใส่4อุปถัมภ์เดือน2ก็2อุปถัมภ์ตลอด แปลกไหมล่ะเนี่ย2ช้อยมันตั้งคนละแบบแต่มันแปลก
เหมือนของพม่า พม่ามีสองแถวที่เป็นรัง
เออโอ๊ยโอ๊ย
พม่ามีพม่ามีรังสีอ่ะ
นั่นแหละ เธอลองไปทำเธอลองไปทำสิ
เดี๋ยวผมจะลองทำ
เธอลองไปทำดูเนี่ยอาจารย์ก็ยังเนาะในกรณีขยันทำอย่างนี้ ขี้เกียจทำอย่างนี้แต่เวลาเธอไปสอนไลน์เธอจะพูดไงก็แล้วแต่
อืม
แต่อาจารย์อยากจะให้อนุรักษ์คงเดิมไว้เหมือนที่อาจารย์สอนเธออาจารย์ยังอนุรักษ์คงเดิม
ก็ทำอย่างนี้ไง ผมก็ไม่เอาอันนี้ผมก็เอาอันนี้
แต่อันนี้ก็เอาไว้ได้ก็ดีจะได้รู้ว่าอังคารเราอยู่ไหน
อืม
อังคารคือใครอังคารคือใคร สี
สี
ถูกไหมล่ะ แล้ว6คือใครเราบริวารบริวารก็ดีนะเราอะ
เออ อืม
บริวารคือลูกศิษย์ลูกค้าลูกขายเรานั่นแหละดีแล้วจันทร์น่ะดีไหมจันทร์ก็เดชก็ดีเห็นไหมจันทร์ลาพังไหว้พระสวดมนต์เอาแต่ที่เสียคือเสา
เออเด็ดดี
เสาเป็นพวกกระดูกปวดแข้งปวดข้อปวดเข่าปวดขาข้องอข้อต่อ แล้วก็สีเนี่ยเสียใช่ไหมล่ะ อย่างเงี้ยเป็นต้น
แปลกอะวิชาเนี้ย
เนี่ย แปลกใช่ไหม
เหมือน เหมือนเหมือนวิชาพม่าเลยอะ รู้เปล่าว่าตอนนี้ผมอ่านของพม่า
อาจารย์เลยบอกว่า